อ้าวเรามาดูข้อสอบของครนหรมอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้น่าสนใจนะครับ ข้อนี้ก็จะดูมีความซับซ้อนมากขึ้น ก็เป็น Pre-test ของสวนกุหลาบนะครับ ปี 2568 นะครับ ก็เป็นของโครงการห้องเรียนปกติด้วยนะ จริงๆยากกว่า <laughs> ห้องพิเศษบางโรงเรียนอีกด้วยซ้ำไปนะครับ ยากกว่าข้อสอบจริงนะ อันนี้มีความซับซ้อนเนี่ย เราก็มาดูเนาะ โดยปกติเราก็จะเห็นว่าการหาครน ก็จะดูแค่แบบเหมือนถ้าเป็นสายพาน หมุนครบรอบในอีกครั้ง ครั้งต่อไปเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ มันก็จะหาแค่ครนของใน 3 ตัวเนี้ย ก็จะได้ออกมาแล้ว แต่ว่าในเนี้ยมันจะไม่ได้ถามตรงนั้นนะครับ มันก็ถามบอกว่าโอเคในครบรอบเนี้ย แล้วมันมีการหยุดพักเครื่องด้วย แล้วเขาก็ถามว่ามันจะหมุนพร้อมกันอีกครั้งเหมือนตอนเริ่มเปิดสายพาน คือเหมือนตอนเริ่มเปิดสายพาน นั่นหมายความว่า รอบใหญ่ของมันนะครับ 18 แล้ว หมุน 8 รอบแล้วพักเครื่องไป 12 วิ หมุน 24 1 รอบ 24 วิ แล้วหมุนไป 10 รอบ พักเครื่อง 15 แล้วก็ใน 1 รอบเนี่ยหมุน30ใช้เวลา 36 วินาที หมุนครบรอบ 12 รอบ พักเครื่อง 18 วินาที ฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องไปดูรอบใหญ่ เราก็เลยต้องหารอบใหญ่ก่อน เราเด็กๆต้องหารอบใหญ่ก่อน พอหารอบใหญ่เสร็จปุ๊บ เราถึงจะหาครน โอเค เรามาดูวิธีการหาเราก็บอกว่างั้น สายพานที่ 1 สายพานที่ 1 นะ ใช้เวลา 18 วินาที หมุนกี่รอบครับ หมุน 8 รอบ พักเครื่องไป 12 ก็บวก 12 บวก 12 เนาะ ก็ได้เท่าไหร่ออกมา ก็มานั่งดู ต่อมาสายพานที่ 2 เราแปลงโจทย์มันออกมาก่อนเนาะ ใช้เวลา 24 10 รอบเนี่ย ครบ 10 รอบปุ๊บ พักไป 15 แล้วก็สายพานที่ 3 ใช้เวลา 1 รอบใช้เวลา 36 วินาที หมุนไป 12 โอ้ไม่ติด หมุนไป 12 นะครับ พักไป 18 ตรงนี้นะ เราก็เอามาคูณเลย ก็คิดเลยนะครับ 18 คูณ 8 ได้เท่าไหร่ก็ 18 คูณ 10 คูณกับ 18 คูณ 2 แล้วเอานี้มาลบกันนะ 18 10 ได้ 180 ลบด้วย 36 ได้ 144 144 144 บวก 12 นะครับ แล้วก็อันนี้ได้ 240 บวก 15 240 บวก 15 36 คูณ 12 36 คูณ 12 ได้ 72 ได้ 36 ได้ 2 ได้ 3 4 4 3 2บวก18โอเค เราก็จะได้ออกมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น156อันนี้ก็เป็น255แล้วก็สุดท้ายก็จะกลายเป็น450อ่ะ อันเนี้ย ชุดใหญ่ของมันเนี่ยชุดหมายถึงว่าที่มันทำงานครบ1รอบของมันเนี่ยใช้เวลาเท่านี้วินาที อ่ะ ควรจะเขียนด้วยนะครับเด็กๆเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยหน่วยอ่ะมัน โจทย์มันมีหลอกมันก็ทำให้เรา72โอเค เอาแม่3ก่อนก็ได้นะครับ3 5 15 3 2 6 3 8 24เหลือ15 3 5 15 3 1 3 3 5 15อ่ะถูกไหม จืดแม่อะไรตัดได้อีก แม่5 5อันนี้ได้52เหมือนเดิม5 1 5 5 7 35แล้วก็5 3นี่ อันนี้เป็น17เป็นจำนวนเฉพาะไหม มี52กับ30หารด้วย2ลงตัว ได้26 17แล้วก็15โอเคหมดแล้ว เราชุดพวกนี้มาคูณกันนะครับ คูณมาปุ๊บเราก็จะได้เป็นวินาทีออกมา อ่ะเรามาคูณ ชุดนี้5 2 10 13ได้30อ่ะชุดนี้ได้30นะ ต่อมาเรา เอา30คูณ15ก็จะได้เป็น30คูณ26คูณ17คูณ15คูณชุดนี้ เอาไหม เขียนไว้ด้านบนอันนี้ได้450 26คูณ17 26คูณ17 7 6 42 42 ทด 4 7 2 14 15 16 17 18 26 ได้ 2 ได้ 4 ทด 1 4 2 2 4 4 2 คูณกับ 4 5 0 0 ชุดนี้ได้ 0 ทด 1 5 4 20 21 ใส่ 1 ทด 2 4 5 20 22 4 2 8เอาไม่ใช่4 2 8 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 4 16 17รวม 0 0 9 8 9 1ก็จะได้ครน เท่ากับ 3 คูณ 5 คูณ 2 คูณ 26 คูณ 17 คูณ 15 เท่ากับ ด้านล่างแล้วกัน เท่ากับ 1 9 8 9 0 0 วินาทีอันนี้เขาถามเป็นวินาที ฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ 3เป็นคำตอบ โอเคนะครับสำหรับข้อนี้ก็ยากระดับหนึ่งก็ลองไปทำดูเด็กๆก็ลองทำดูทำข้อนี้ได้ก็มีความกระจ่างในเรื่องคอรนอระดับหนึ่งแล้วก็ไปประยุกต์ได้นะครับสำหรับข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ